นี่ฉันไม่กินไส้กรอกจะไม่ได้หรือไง
ขายหมดแล้วเหรอลูก
ไม่หมดอ่ะ เจอแต่ลูกค้าหัวหมอ เรื่องมาก
ทำไมลูกชิ้นฉันได้ไม่ครบล่ะ ถ้าโกงกันแบบเนี้ยพี่อยากจะไม่มาซื้อแล้ว
เออไม่ซื้อก็ไม่ต้องมาซื้อเรื่องมากแบบเนี้ยฉันก็ไม่อยากขายให้เหมือนกัน
ขอน้ำยำเยอะๆด้วยสิ แค่นี้มันจะไปแซ่บอะไร
จ้าจ้า
ฉันขออีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ตักอยู่แบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จ เทมาเลยก็ได้ ฉันหิว
อ่ะ
แล้วช้อนล่ะ อืม ทำไมลูกชิ้นฉันได้ไม่ครบล่ะ
ฮะ
ปกติป้าหน่องใส่ให้ฉันได้ลูกชิ้นเพิ่มอีกสองลูกเลยนะ ถ้าโกงกันแบบนี้พี่อยากจะไม่มาซื้อแล้ว
เออไม่ซื้อก็ไม่ต้องมาซื้อเรื่องมากแบบเนี้ยฉันก็ไม่อยากขายให้เหมือนกัน
นี่กล้าพูดกับลูกค้าแบบนี้เลยเหรอ เออ ฉันจะจำไว้
ฉันก็จะจำไว้เหมือนกันแหละ
ฉันไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้จะต้องมาเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้น และเจอกับลูกค้าแบบนี้
ป้าขอโทษ ช่วงนี้ของมันแพงเลยต้องลดต้นทุนแต่ราคาเท่าเดิมนะ
เซ็งเลย แล้วแบบนี้จะอิ่มไหมเนี่ย
อิ่มสิ ป้าลดลงมานิดเดียวเอง ขอบใจจ้า ไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงลูก เรียนเหนื่อยหรือเปล่า หิวหรือยัง แม่ยำลูกชิ้นให้เอาไหม
ไม่เอาอ่ะกินลูกชิ้นจนตัวจะกลมเป็นลูกชิ้นแล้วเนี่ย
จ้ะ
ไม่ขึ้นราคาไปล่ะแม่รู้อยู่ว่าของมันแพงมันลดลูกชิ้นแค่ไม่กี่ลูกแบบนี้จะได้กำไรสักกี่บาท
แม่ไม่อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันแพงไปนะ
แล้วทำไมแม่ต้องไปบอกลูกค้าด้วยล่ะว่าลดปริมาณลงแล้วลูกค้าก็มาบ่นกับแม่แบบเนี้ย
เอาจริงๆ ลูกค้าบางคนก็ดูไม่ออกหรอก แต่คนนั้นน่ะ ลูกค้าประจำ ของไม่เท่าเดิมเขาก็รู้
แต่แม่ก็ลดปริมาณไว้แค่นิดเดียวเองของแพงขึ้นแบบเนี้ยแม่ไม่ขาดทุนบ้างหรอ
ถ้าขาดทุนแม่ไม่ขายหรอกจ้า
แล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะรวยอ่ะ มาอีกแล้ว
ไงฟิลกินอะไรมาหรือยังล่ะเรา
ยังเลยครับป้า
ก็แง่แหละจะมากินร้านแม่ฉันฟรีนี่
ปีใหม่
ก็แม่เป็นแบบเนี้ยบอกแล้วไงขายเท่าไหร่ก็ไม่รวยหรอกชาติเนี้ย
งั้นเดี๋ยวกินแบบไม่ต้องใส่น้ำยำนะถ้ายังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะกินเผ็ดๆแล้วมันจะแสบท้อง
ขอบคุณมากๆนะครับ
จ้า
ป้าหน่องไม่มาขายแล้วเหรอ
แม่ไม่สบายค่ะฉันเลยมาขายแทน
ไหนป้าหน่องบอกว่าลูกสาวทำงานแล้วไง
ฉันเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่อะค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหางาน
อืม งั้นเอาชุดหนึ่งค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมากนะ
ค่ะ
ฉันไม่เอาอันนั้น เอาแค่ลูกชิ้นล้วนไม่เอาไส้กรอก
อ๋อค่ะ
อย่าหั่นใหญ่ไปสิ หั่นเล็กลงมาหน่อย ส่วนน้ำยำอ่ะปองเอาแต่น้ำนะ ฉันไม่เอาพริก
ค่ะ
ขายหมดแล้วเหรอลูก
หืมไม่หมดอะเจอแต่ลูกค้าหัวหมอเรื่องมาก
ขายไม่หมดแล้วเก็บร้านมาแล้วเหรอ
โอ๊ยถ้าหนูขายต่อนะแล้วเจอลูกค้าเรื่องมากแบบนี้ทุกคนหนูคงได้เอาน้ำยำอะราดหัวใส่ลูกค้าแน่เลยแม่
พูดแบบนี้ได้ยังไงล่ะลูกเขาเป็นลูกค้านะ
นี่แม่ขายของแล้วต้องมาเจอลูกค้าแบบนี้เหรอทั้งทวงลูกชิ้นหาว่าให้ไม่ครบเรื่องมากจะเอานู่นเอานี่โอ้ยแต่ละคน
ลูกค้าประจำแม่ทั้งนั้นแหละเราก็ทำทำไปเถอะ
ทำทำไปเถอะเหรอแล้วแบบเนี้ยจะได้กำไรเหรอแม่หนูบอกแม่แล้วว่าถ้ายังขายของแบบนี้อยู่อ่ะไม่มีทางรวยหรอกอืมที่ขายได้วันนี้
ยังไงแม่ก็รบกวนปีใหม่อีกสักวันสองวันนะตอนนี้แม่ยังไม่ไหวเลย
ก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้วป่ะ ไม่คิดจะทำมาหากินบ้างหรือไง มีมือมีเท้าก็ออกไปหาอะไรกินเองสิ จะมาขออย่างเดียวเลยเหรอ
ผมก็แค่มาถามที่ป้าหน่องไม่สบายแกเป็นยังไงบ้าง
ถามถึงแม่ฉัน คิดจะมาขอกินฟรีนะสิไม่ว่า ไป ไม่ซื้อก็ออกไปเลยไป
ครับ
หิวข้าวเหรอ อ่ะ เอาเงินไป เสร็จแล้วอ่ะ ก็เข้าไปตัดหญ้าที่สวนเฮียหน่อยนะ อันนี้ถือว่าเป็นค่าจ้าง
ขอบคุณนะครับเฮีย
ช่วงเนี้ยไม่มีงานละสิ แล้วเป็นยังไงบ้าง สุขภาพเองอ่ะ
ทำมาเป็นใจดีไอ้เสียหน้าเลือดเอ้ย
นี่แม่ ไปกู้เงินในเฮียกิจมาเหรอ
แม่ก็เอามาต่อทุนนี่แหละ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ไหนแม่บอกว่าขายดีไง ทำไมต้องไปกู้เงินเขามาด้วยล่ะ ขายของก็ไม่ค่อยได้เงิน แถมยังไปกู้เงินเขามาอีก สงสัยขายได้อะก็เอาไปใช้หนี้เขาหมดละมั้ง
มันคือการลงทุนจะลูก อีกอย่างเฮียกิจเขาก็คิดดอกไม่แพงหรอก
เดี๋ยวหนูจะตั้งใจเรียน แล้วก็ไปหางานดีๆทำ แม่จะได้เลิกขายลูกชิ้นนี้สักที ขายไปก็ไม่ได้กำไร เลิกทำสักทีเถอะ
เพิ่งจะเรียนจบปีหนึ่งเองนะเรา ฝันไกลจัง
ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนแหละ หนูไม่มีทางมาเป็นแม่ค้าขายยำลูกชิ้นเหมือนแม่หรอก
จ้า อยากเป็นอะไรก็ทำให้สำเร็จ ตอนนี้ตั้งใจเรียนให้จบก็พอ
หนูจบแน่นอน แล้วก็จะมีงานดีๆทำด้วย
จ้ะลูก ขอให้สมพรปากนะ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับเฮีย
พอมีเงินก็ไม่คิดจะมาซื้อร้านฉันกินหรอกเนาะ คิดแต่จะมากินฟรีอย่างเดียว
สั่งก่อนเลยครับ
ฉันเอาเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วผมเอาชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่ ฉันไม่กินไส้กรอกจะไม่ได้หรือไง หั่นเล็กไปหรือเปล่า มันจะจิ้มยากนะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เอากากพริกเอาแต่น้ำฉันไม่กินเผ็ดจะไม่ได้หรอ
ก็มาทำเองเลยไหมถ้าเรื่องมากแบบเนี้ยนอนก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้ไปเปิดร้านยำขายเองเลยไหม
นี่แม่เธอไม่ได้สอนเหรอว่าต้องขายของยังไงอะ
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของแม่ฉันหรอกเรื่องมากแบบเนี้ยกลับไปทำเองที่บ้านไป
เออฉันไม่กินแล้วคนอะไรขายของไม่มีใจบริการเลย
อืมเออฉันก็ไม่อยากขายให้เหมือนกันลูกค้าแบบแกไม่ทำให้ฉันรวยขึ้นหรอก
ใจเย็นก่อนสิน้องปีใหม่
ไม่ขายแล้วถ้าเฮียอยากกินอ่ะก็รอแม่กลับมาขายแล้วกัน
ทำแบบเนี้ยไม่กลัวแม่เขาเสียลูกค้าหรอ
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ขายลูกชิ้นถึงไม่รวยสักทีเพราะว่าเจอลูกค้าแบบนี้ไงกำไรก็ได้น้อยแถมยังต้องมาเสียสุขภาพจิตอีก
รู้ได้ยังไงว่าที่ป้าหน่องขายเขาไม่ได้กำไร และรู้ได้ยังไงว่าป้าหน่องเขาเสียสุขภาพจิต
ก็ถ้าขายแล้วรวยอ่ะคงไม่ต้องไปกู้เงินเฮียหรอกมั้ง
ปีใหม่ไม่รู้แล้วสิว่าเพราะอะไรอ่ะไม่ใช่เพราะขายของแล้วไม่รวยหรอกนะ
ขอบใจนะเฮียที่ให้ฉันกู้เงินน่ะแถมยังไม่คิดดอกอีก
ก็ป้าบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่าการเรียนของลูกคือการลงทุนชีวิตให้เขา
เงินเก็บที่ป้าได้มาก็ไปจ่ายค่าเทอมให้ปีใหม่หมดแล้ว ขณะที่เขาเรียนค่าเทอมก็แพงเหลือเกิน
แต่ถ้าจะบอกมามีงานดีๆรอรับเยอะเลยนะครับ
ปีใหม่ก็บอกอยู่ว่าอยากหางานดีๆทำป้าเองก็อยากทำให้เขาสมใจ
ป้าเนี่ยรักลูกมากเลยนะครับ
แม่ที่ไหนก็รักลูกทั้งนั้นแหละจ้ะขอให้เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพและมีคุณค่าก็พอแล้ว
ครับ ป้าหน่องเขาก็หาเงินมาให้เรานั่นแหละช่วงที่เราเรียนป้าหน่องเขาก็ขายของเงินที่ได้มาก็ให้ปีใหม่หมด เอาจริงป้าเขามากู้กับเฮียแค่ครั้งเดียวเองนะ ส่วนเรื่องลูกค้าแต่ละคนเขาไม่ได้เป็นแบบที่ปีใหม่เข้าใจหรอกนะ
เก็บร้านแล้วเหรอครับ มาเดี๋ยวผมช่วย
เองเนี่ยขยันจังนะฟิลช่วยป้าหน่องตลอดเลย
นั่นสิลูกฟิลเองก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงไม่ใช่หรอไม่ต้องมาช่วยป้าทุกวันก็ได้
ได้ไงล่ะ ก็ป้าหน่องให้ผมกินฟรีอยู่เรื่อย ให้ผมช่วยป้าบ้างนะ พี่ปีใหม่อยู่ในชุดนักศึกษาแล้ว ดูน่ารักมากเลยนะครับป้าหน่อง
ใช่จ้ะป้าเห็นแล้วป้าก็ภูมิใจ
พี่ปีใหม่เขาโชคดีจัง ที่มีแม่ที่รักเขา ผมเห็นแล้วก็อิจฉา ที่ไม่มีโอกาสแบบเขา
ไม่ต้องคิดมากนะฟิลถ้าเองอยากมีวิชาเพิ่มอ่ะไปเรียนบ้านเฮียก็ได้
ผมไม่มีความรู้อะไรเลยครับ จบก็แค่ป หก จะไปต่อยอดอะไรได้
ไม่เป็นไรนะฟิลป้าเข้าใจว่าที่บ้านฟิลเป็นยังไง
ฟิลอ่ะเขาน่าสงสารร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเขาไม่ได้มีพ่อแม่ดูแลได้ดีเหมือนปีใหม่ ไม่เห็นหรอฟิลถูกเลี้ยงดูแบบทิ้งๆขว้างๆอ่ะดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ไปติดยาหรือเดินทางที่ไม่ดีอ่ะ
นั่นนะสิ ฉันเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนอื่นต้องดิ้นรนยังไงบ้าง
ส่วนลูกค้าคนเมื่อกี้กระเป๋าหนักเลยนะเห็นเรื่องมากแบบนั้นนะ
ทำไมลูกชิ้นมันแปลกๆอะป้า เหมือนไม่สุกเลย
จริงเหรอลูก สงสัยป้าคงนึ่งมาไม่ดี เดี๋ยวป้ารีบเปลี่ยนให้เลยนะ
ป้าจ๋าวันนี้หนูพาเพื่อนมาด้วยอย่าลืมแถมให้หนูนะ
ได้เลยจ้า เลือกเอาเลยนะ เดี๋ยวป้าทำให้พิเศษ พาลูกค้ามาให้ป้าตลอดเลย
เดี๋ยวเมียกลับบ้านด้วยนะจ๊ะที่ออฟฟิศหนูมาฝากซื้อ เรียกเลยนะมะเดี่ยร้านป้าอร่อยทุกไม้
หืม อร่อยมากเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
อีกแล้วเหรอ ให้ป้าทุกทีเลย ป้าเกรงใจนะ
ถือว่าเป็นทิปนะคะ หนูเองก็เรื่องมากนิดนึง ต้องขอโทษป้าด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้า ป้าเองก็อยากทำให้ลูกค้าอย่างดีที่สุด
แกเชื่อฉันใส่น้ำจิ้มเยอะๆน้ำจิ้มรสเนี้ยเด็ดมาก จริงเหรอ จริง
ป้าหน่องอ่ะเขารับมือกับลูกค้าทุกรูปแบบจนทุกคนอ่ะแกเป็นลูกค้าประจำของร้านแก ส่วนรายได้ของป้าก็มาจากลูกค้าพวกนี้ที่เป็นหมายว่าเรื่องมากนั่นแหละ
อืมฉันนี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ยังมีอีกหลายคนนะที่เป็นลูกค้าของป้าที่ไม่ใช่แค่ติดใจในรสชาติแต่ยังชอบความมีน้ำใจของป้าด้วย
ฉันมาขายแทนแม่แค่ไม่กี่วัน กลายเป็นไล่ลูกค้าของแม่เขาไปหมดเลยอะเฮีย
เฮียอยากให้ปีใหม่เข้าใจนะว่าแม่เขาทำเพื่อปีใหม่มาโดยตลอดปีใหม่อาจจะมองแค่ว่าการขายลูกชิ้นน่ะมันทำไม่ยากหรอก แต่มันไม่ง่ายเลยนะที่ป้าจะอยู่มาถึงทุกวันนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ รับแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เฮีย หนูได้งานแล้ว
ดีใจด้วยนะ แต่ ยังไม่เฮียจานหนึ่งก่อนสิ
ได้ค่ะ
อ่ะ แม่กำลังจะออกไปดูอยู่พอดีเลย ว่าทำไมวันนี้ยังไม่กลับมาอีก
หนูอยากขายให้หมดอะค่ะ แต่ว่าลูกค้าไม่มีเลยไป นั่งกัน
เหนื่อยไหมลูก
หนูไม่เหนื่อยเท่าแม่หรอก หนูขอโทษนะแม่ ที่เมื่อก่อนหนูไม่รู้เลยว่าแม่ต้องเหนื่อยยังไงบ้าง แต่ตอนนี้หนูรู้แล้วนะ ว่าแม่ทำเพื่อหนูขนาดไหน และต้องเจอกับอะไรบ้างที่ต้องมาขายลูกชิ้นแบบนี้
เป็นอะไรอะลูก วันนี้เหนื่อยมากเหรอ
แม่ วันนี้หนูทำเรื่องไม่ดีไปอ่ะ ไม่รู้จะทำให้แม่เสียลูกค้าไหม
มีอะไรเหรอลูก
คือ หนูไปวีลูกค้าแม่มาค่ะ หนูขอโทษนะคะแม่ หนูนี่มันเอาแต่ใจจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอก ปีใหม่ไม่เคยทำตรงนี้ แม่เข้าใจสิ่งที่ปีใหม่เจอ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวลูกค้าแม่ก็กลับมา เพราะยำลูกชิ้นของแม่อร่อยที่สุด
จริงด้วยค่ะ หนูเห็นด้วย แล้วก็หนูมีข่าวดีจะมาบอกด้วยนะ หนูได้งานแล้วนะ
จริงเหรอลูก แม่ดีใจด้วยนะ
หายดีแล้วเหรอคะป้าหน่อง
ใช่จ้ะ เออ ป้าขอโทษเราสองคนด้วยนะ ตอนนั้นที่ลูกป้ามาขายแล้วเขา
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนั้นก็โมโหนะ แต่ก็เข้าใจได้ พอเองก็เรื่องมากด้วย
แต่ว่าโลกป้าก็ยำอร่อยนะคะ
จริงเหรอคะ แบบนี้หนูพอจะเปิดอีกร้านขายแข่งกับแม่ได้ไหม แล้วหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อก่อนเคยทำไม่ดีด้วย
ไม่เป็นไร ถ้าขอโทษแล้วฉันก็ไม่ติดใจหรอก
เฮ้ยฟิล ถ้าเองว่างๆอ่ะก็ไปเก็บขยะที่บ้านเฮียได้นะเดี๋ยวเฮียให้เงิน
แม่ วันนี้ทำพิเศษให้ฟิลเลยนะ เขาจะได้มีแรงไปทำงานบ้านเฮียเขา
เอ้าปีใหม่ได้งานทำแล้วเหรอยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะคะเฮีย ลูกค้าเยอะเลย มาแม่เดี๋ยวหนูช่วย
จ้า